เช้าวันอังคารนะครับ ก่อนส่งนะครับ น้องฟีฟี่นะครับ วันนี้มี นัดนะครับ ไปขอนแก่นนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นอาหารเช้าเนาะส่วนตัวด้านข้างเนี่ยนะครับ ยังว่างอยู่นะครับ เนี่ย อาหารเช้าครับช่วงวันวันนี้วันอังคารนะครับ ที่ยี่สิบสองนะครับ ก็เดี๋ยวบ่ายๆนะครับ ก็เดินทางแล้วนะครับ ก่อนเดินทางเนี่ยก็คือเราจะให้อาหารนะครับ แล้วก็ งดไปเลยนะครับ สักหกชั่วโมงเขาจะได้ไม่อ้วกนะนะครับ ก็คือให้มันย่อยเสร็จก็ นี่เลยนะครับ ก็เดินทางได้เลย ข้อดีของชุดนี้ก็คือ อานเนี่ยครับ จะยาวมากนะครับ ตั้งแต่แบบ ไหล่จนถึงโคนหางเลย ผิวพรรณดีนะครับ กินเก่งด้วยนะ หน้าย่นด้วยนะครับ หน้าย่นขนก็ผิวพรรณดีมากขนก็ไม่หยิกนะครับชุดนี้ ให้กินช่วงเช้าสักประมาณเที่ยงบ่ายนะครับ เขาก็จะย่อยพอดีนะครับ แต่ถ้าให้กินก่อนเดินทางเนี่ย มัน ถ้าอาหารยังไม่ย่อยเนี่ยบางครั้งขึ้นรถอะไรเงี้ยเขาจะเมารถได้นะครับ ลงมา เราต้องให้กิน ก่อนเดินทางสักห้าหกชั่วโมงอะครับ อิ่มเลยยัง ตัวนี้นะครับที่ยังว่าง ตัวนี้ยังไม่มีชื่อยังไม่มีเจ้าของเนี่ย สวยเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันตรงอานนิดนึงครับ เห่ากันละ ฟีฟี่ โอเคครับ